ข้อนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับ มุมที่อยู่ในวงกลม นะเป็นมุมที่อยู่ในวงกลมนะครับแต่ว่าปัญหาของโจทย์ข้อนี้คือมันซับซ้อน คือเราต้องมีพื้นฐานในการทำโจทย์ข้อนี้คือพื้นฐานเกี่ยวกับคุณสมบัติของมุมที่เกิดในวงกลม นะครับก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าคุณสมบัติมันมีอะไรบ้าง นะครับอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนแทนลงไปพี่จะค่อยๆทบทวนสูตรให้ บางครั้งคือ พื้นฐานเราเรียนมาแล้วสูตรนะครับวิธีการดูว่าเกี่ยวกับมุมในวงกลมตรงนั้นเท่ากับมุมนี้ตรงนี้เป็น2เท่าตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเวลาจะใช้จริงเนี่ยมันนึกอะไรไม่ออกเลยครับเพราะรูปที่เกิดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ โอเคนะถ้างั้นค่อยๆเรียบเรียงนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะค่อยๆสอนคุณสมบัติแทรกเข้าไปด้วยนะครับโอเค วงกลม P กับวงกลม R คือวงกลมวงนี้นะครับนี่จุด P และนี่จุด R คือมีวงกลมตัวเล็กคือ P ตัวใหญ่คือ R ตัดกันที่จุด D เนี่ยครับตัดกันตรงนี้เลย และ E เนี่ยครับตัดกันตรงนี้2จุดนี้ นะครับ ถ้า BCR อยู่ตรงไหน BCR คือมุมนี้นะครับ นี่นะ25ขอโน้ตลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้25และ BER นะครับ30 คำถามคือแล้ว BAC นะครับเท่าไหร่ โดดมานี่เลย นี่ครับ BAC ถ้างั้นข้อนี้มันโดดมานี่เลยนะมันเป็นตัวต้องสงสัยอยู่ตรงนี้เลย ปัญหาของโจทย์ข้อนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ย มันเยอะครับ แต่มันสามารถใช้คุณสมบัติของการหารูปได้ แต่ปัญหาคือแล้วเราจะหาข้อนี้ยังไง คือเอาตรงๆนะมันลอยๆมาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นะ ชอบมั่วตัวเลขเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ ประมาณเอา ไอ้นี่25ไอ้นี่30เฮ้ยมันใกล้กันเว้ยไอ้มุมนี้นะ มันโตเขาหน่อยหรือมันใกล้เคียง30เอาวะ30เลยแต่ดูช้อยดีครับ28 30 33 35ช้อยที่ให้เนี่ย ใกล้กันหมดเลยบางคนบอกเฮ้ยพกไม้ครึ่งวงกลมทาบเลย พี่บอกตรงๆนะข้อสอบจริงๆไม่ต้องการให้หนูเอาไม้ครึ่งวงกลมทาบนะครับเพราะมุมมันไม่ได้ตรงทุกอันหรอกลูกเขาแค่ต้องการให้หนูคิดจากตัวเลขในการคำนวณตัวเลขนะครับเพราะถ้าใช้ไม้ครึ่งวงกลมทาบอ่ะมันเป็นวิธีการแบบเด็กประถม มันเป็นวิธีการแบบเอาตรงๆเลยวาดรูปสร้างรูปอันนั้นตรงไปตรงมาแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ต้องการให้ทำแบบนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องการให้วิเคราะห์ตัวเลขนะครับ จากคุณสมบัติของวงกลมที่มีมุมอยู่ภายในโอเคถ้างั้นเริ่มต้นไอตัวแรกก่อน ขอมาซูมแบบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับข้อนี้นะครับขอซูมละเอียดละเอียดตรงนี้หน่อย คำถามแรก25กับ30ช่วยอะไรเราได้ คือดูแล้วมันช่วยยากเลยเนาะ เส้นขนานก็ไม่มี ถ้ามีเส้นขนานยังพอหามุมแย้งเท่ากันได้เพิ่มเติมใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรเลย อ่ะคำถามก่อนแล้วกันข้อนี้พี่ขอลากเส้นนี้เพิ่ม อันนี้ต้องเพิ่มเติมเองนะครับพี่ลากเส้นนี้เพิ่มนะครับโอเคนะลากเส้นนี้เพิ่มก่อน ปึ๊บ คำถามนะครับ เส้นนี้มันจะทำให้เราเห็นว่าจุด E ครับจุด E อ่ะ เป็นมุมที่อยู่ครึ่งวงกลม P พอดี คุณสมบัติมันเป็นอย่างนี้ลูกคุณสมบัติถ้าเราเคยเรียนนะครับมันจะเป็นอย่างนี้วงกลมนะครับ แล้วพี่มีจุดกึ่งกลางใช่ไหม แล้วถ้าพี่บอกเนี่ยคือเส้นแบ่งครึ่งวงกลมพอดี สิ่งที่เกิดคือถ้าพี่เอาจุดนี้กับจุดนี้เป็นหลักนะครับแล้วพี่โยงเส้นแบบนี้ สองเส้นนี้ไม่ว่ามันจะเอียงไปทางไหน ในครึ่งวงกลมเนี่ยครับคุณสมบัติของมันคือมุมฉากเสมอ นี่คือคุณสมบัติของวงกลมนะที่มันมีมุมครึ่งวงกลมอยู่ข้างในมันจะเป็นมุมฉากถ้างั้นโจทย์ข้อนี้นะครับสังเกตนะมุมเนี้ยครับเนี่ยครับฉากเป๊ะเลยครับนี่พี่ได้มาตัวแล้วนะ พี่ได้มาตัวแล้วนะ อ้าวถ้างั้นข้อนี้คำถามเฮ้ยถ้ามาแบบนี้นะ นี่เลยถ้ามุมนี้พี่ได้ จบไหม จบดีครับเพราะมุมที่พี่อยากได้คือมุม A แล้วมุม A เนี่ยมันอยู่ในสามเหลี่ยมตัวนี้ไงนี่ไงสามเหลี่ยมตัวนี้ไง นี่ครับ นี่ครับ ถูกไหมถ้างั้นถ้าพี่ได้มุมนี้นะครับ90ยืนรอไว้ละ90อีกมุมหนึ่งถ้าพี่ได้คำตอบเมื่อไหร่คือจบทันที จริงป่ะ จริงป่ะ โอเคถ้างั้นตอนนี้นะครับคำถามดีกว่าถ้าพี่มาเล็งนะ พี่อยากได้มุมตรงนี้ นี่ ทำไมอยากได้มุมนี้ เพราะมันรวมกับไอ้มุมตะเกียที่พี่อยากได้มุมนี้ครับสองมุมเนี้ยรวมกันต้องได้180ถ้างั้นถ้าพี่ได้มุมทางขวา เอา180ไปลบจะได้มุมทางซ้ายแล้วมุมทางซ้ายจะไปช่วยทำให้หา A ได้ไงครับ พี่คิดแล้วนะเริ่มวางแผนแล้วนะเริ่มวางแผนทีละตัวแล้วนะว่ามันมุมมันมายังไงทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ มันมีคุณสมบัติอยู่ตัวหนึ่งคุณสมบัตินี้พี่ค่อยๆโยงเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับคืออย่างนี้ครับ สมมุติเรามีวงกลมหนึ่งอัน แล้วเรามีสี่เหลี่ยมข้างใน ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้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  อย่างนี้ก็ได้ สี่เหลี่ยมนะครับแต่สิ่งสำคัญคือ มุมทุกมุมต้องชนขอบวงกลมนี้พอดี เอาง่ายๆครับเขาบอกว่าคุณสมบัตินี้นะมุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยครับอย่างเงี้ย จะรวมกันได้180องศาพอดี ไม่ว่าจะเป็นตรงข้ามอันไหนก็ได้ถ้าเป็นคู่นี้ก็ได้คู่นี้ กับคู่นี้ก็ได้ เนี่ยครับสองคู่นี้ก็ได้ มันจะต้องได้180พอดีเป๊ะเหมือนกัน โอเคไหม ถ้างั้นตอนนี้คำถามเลย ถ้าพี่อยากได้มุมที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ แค่นี้นะ มุมตรงข้ามมันใครเพราะข้อนี้พี่เล็งละเฮ้ยตัวใหญ่มันเป็นสี่เหลี่ยมอะตัวใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นไงนี่ไงครับ นี่ไง นี่ไง อย่าเอามานี่เลย เนี่ยครับ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือสี่เหลี่ยมอะ ถูกไหมถ้างั้นมุมตรงนี้ของพี่อะเท่าไหร่ พี่ก็สามารถหามุมอีกตัวได้ ทีนี้ปัญหาคือไอ้รูปนี้มันไม่เป๊ะอย่างเงี้ยครับ คือจะบอกว่ามันเป๊ะมันก็ไม่เป๊ะ โอเค อ่ะถ้างั้นมาเริ่มนะครับ ประเด็นพี่มาเรื่อยๆแล้วพี่ค่อยๆโยงหาความสัมพันธ์มันมาเรื่อยๆนะครับอ่ะขอย้อนกลับมาใหม่ มาตัวนี้มาตัวนี้ ขอต่อเส้นนี้เพิ่มหน่อย ขอต่อเส้นนี้เพิ่มหน่อยพี่ตอง โอเคนะครับมาซูมดูรูปนี้ชัดๆนะครับรูปนี้ขอซูมชัดๆเลย พี่ตั้งชื่อตัวนี้ให้นะครับว่ามุมของพี่ตรงนี้นะคือมุม B เพราะมันชื่อ B ใช่ป่ะพี่ตั้งชื่อมาเลย แต่มีคุณสมบัติของสามเหลี่ยมและมุมที่ประชิดกับในสามเหลี่ยมยังจำได้ไหมว่ามุมนี้ของพี่อ่ะ มุมนี้นะพี่ขอแรงเงาตรงนี้หน่อยนะมุมตรงนี้นะครับเป็นมุมที่อยู่ด้านนอก เป็นมุมที่อยู่ด้านนอก ด้านนอกนะ แต่มุมนี้ครับ คุณสมบัติของมันคือตัวนี้ครับ มันคือเอา25เนี่ยครับบวกกับ b ได้ ฟังดีๆนะ สามเหลี่ยมนะครับของพี่อ่ะ มุมตัวนี้คือมุมประชิดที่อยู่ข้างนอกและมันเป็นมุมประชิดที่อยู่ด้านนอกของมุมมุมหนึ่งที่เรายังไม่รู้คำตอบคือมุมเนี้ย แต่มุมข้างนอกของพี่อ่ะมันจะกลายเป็น25บวก b ได้ทันทีเลย โอเคป่ะ เข้าใจความคิดนะเข้าใจความคิดนะ โอเคแล้วทีนี้ยังไม่จบมามองสามเหลี่ยมชิ้นนี้บ้างสามเหลี่ยมชิ้นนี้แล้วนะครับพี่มองสามเหลี่ยมชิ้นนี้นะดูตามมือพี่ดีๆนะ ชิ้นนี้นะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้พี่มองมุมนี้บ้างมุมนอกตัวนี้ เป็นมุมประชิด เป็นมุมประชิด ของใครครับ ของสามเหลี่ยมตัวที่พี่เพิ่งวาดที่มี30กับอีกมุมหนึ่งเป็น25บวก b เข้ามาครับถ้างั้นมุมที่อยู่ตรงนี้นะครับพี่ตั้งชื่อให้มันเป็น x นะครับ ถ้างั้นตอนนี้มาทดไปข้างนอกนะ มาทดไปตรงนี้นะ x ของพี่มันจะเท่ากับ25บวก b แล้วบวกด้วย30นะครับ ใช้คุณสมบัติคือ2มุมที่อยู่ข้างในสามเหลี่ยมบวกกันจะได้เท่ากับมุมประชิดที่อยู่ข้างนอกของอีกมุมหนึ่งที่ยังไม่รู้ค่า นี่คือคุณสมบัติของสามเหลี่ยมเบื้องต้นเลยแล้วตัวนี้จริงๆแล้วถูกเรียนตั้งแต่ป.6 แต่พี่ไม่รู้ว่าเราลืมกันหรือยัง เพราะมันไม่ค่อยได้ถูกใช้ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้มันจะเอามาโยงกับอะไรมาโยงกับตัวนี้ครับมาโยงกับตัวนี้หนูดูตามมือพี่ดีๆนะตอนนี้เนี่ยขอพูด1อันเป็นคุณสมบัติวงกลมนะครับคืองี้ครับ นี่จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ ถ้าพี่มีขอบตรงนี้ สร้างเป็นมุมขึ้นมา แล้วตรงนี้ครับ มีมุมไปชนขอบตรงนี้อย่างนี้ สมมติมุมนี้นะมุมนี้ของพี่นะมันคือ30มุมนี้ของพี่คือมุมที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันคือ60ครับเพราะมันจะกลายเป็น2เท่าเสมอ จากเส้นโค้งเดียวกันก็ชอบใช้คุณสมบัติว่าเส้นโค้งเดียวกันไอ้คำว่าเส้นโค้งเดียวกันคือเส้นโค้งตรงนี้ครับ นี่ครับเส้นโค้งตรงนี้ นี่ครับเส้นโค้งตรงนี้ ถ้างั้นสิ่งที่เกิดคือโจทย์ข้อนี้มันก็เกิดคุณสมบัติตัวนี้เหมือนกันคุณสมบัติตัวนี้เกิดจากตรงไหนครับดูสังเกตดีๆนะดูนะ พี่กำลังจะวาดตรงนี้ให้ดูนะครับนี่นะเส้นโค้งของพี่คือตรงนี้นะ นี่ จุดนี้กับจุดนี้ แล้วดูนะ มุม x มุมนี้นะครับ กับมุม b มุมนี้ มันจะโค้งเดียวกัน มันเกิดจากเส้นตรงเส้นนี้ครับ ลากลงมาชนตรงนี้ แล้วก็ลากมาชนตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะ x เนี่ยมันไปชนตรงกลางพอดีเห็นไหม เห็นป่ะ เนี่ยครับคือได้คุณสมบัติว่า x ต้องเป็น2เท่าของ b โอเคนะถ้างั้นตอนนี้นะครับ x ของพี่ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น2เท่าของ b ถูกไหมเพราะมาจากคุณสมบัติมุมที่อยู่ตรงกลางกับมุมที่ชนขอบบนส่วนโค้งเดียวกันตามสูตรนี้เป๊ะเลย เนี่ยครับตามสูตรนี้เป๊ะเลย นี่คือคุณสมบัติวงกลมที่เราถูกเรียนตอนม.ต้นนะครับ และถูกเรียนตอนม.3 นี่เลย แต่ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่านะแต่ถ้าจำไม่ได้ให้เรียนรู้ไว้ก่อนนะครับว่าตรงนี้คือคุณสมบัติตัวหนึ่งที่เราต้องรู้ ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่เกิดนะครับมันจะกลายเป็น25บวก b แล้วก็บวก30ถ้างั้นข้อนี้นะครับพี่ย้ายสมการเลยเอา b ตัวที่อยู่ทางขวาที่มันเป็นบวกย้ายไปลบเหลือ b ตัวเดียว แล้วฝั่งซ้ายกับขวารวมกันมันจะกลายเป็น55ครับ อ้าวแล้ว55คือ b อ่ะ แล้ว b ของพี่ตรงนี้พี่ได้มาแล้ว55 อ้าวแล้ว55มันส่งผลถึงมุมตรงข้ามตรงนี้ครับ แล้วรวมอะไรที่ยืนตรงนี้ครับ ได้180จริงๆไม่ต้องคิดมากเลยครับเพราะอะไรครับคำตอบของพี่มันคือมุมตรงนี้เลย ไอ้มุมตรงนี้มันก็คือ55ไปในตัวนั่นเอง เพราะมันกำลังจะเอาไปคิดจาก180นั่นเองถูกไหม ถ้างั้นคือถ้าพี่ได้มุม B 55นะครับมันมาโยงต่อตรงนี้มันก็แค่เอา180อะครับลบทิ้งด้วย55มันก็ได้มุมที่พี่ต้องการใช่ป่ะแต่มุมที่พี่ต้องการอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นมุมประชิดกับไอ้มุมตัวนี้มันก็ได้55อยู่ดีแหละครับถ้างั้นข้อนี้จบเลยครับไอ้มุมที่พี่ต้องการมุม A ตัวนี้แหละ มันเกิดผลจากอะไร มันเกิดผลจากมุมในสามเหลี่ยมถ้างั้นข้อนี้พี่ก็เอา180นะครับลบทิ้ง90ลบทิ้ง55ถูกไหม ถ้างั้นคำตอบข้อนี้เสร็จแล้วครับเรียบร้อยเลยครับ เสร็จแล้วคำตอบข้อนี้ทั้งหมดนะครับที่คิดได้90บวก55กลายเป็น145ใช่ไหมครับถ้างั้น145มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ ก็เหลือมุม35ถ้างั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็น35องศา จบครับ เสร็จเรียบร้อย35โอเคไหมครับ ข้อนี้นะครับสังเกตดีๆนะวิธีการทำเนี่ยซับซ้อน แต่ตัวเลขไม่ได้มีความยากเลย ตัวเลขเรื่องของมุมไม่ยากนะครับแต่วิธีการทำมีความซับซ้อนมาก คือวิธีการทำเนี่ยของโจทย์ข้อนี้เราต้องรู้หนึ่งคือคุณสมบัติของมุมที่เกิดในวงกลม คล้ายๆกับโจทย์ประเภทการหาเส้นขนานนะครับ คือเส้นขนานนะไม่มีหลักตายตัวคือมันมีหลักของมันคือมุมแย้งมุมประชิดอะไรพวกเนี้ยเราประยุกต์จากการดูรูปเอา ว่าถ้าเส้นขนานเนี่ยมันเกิดมุมแย้งเกิดมุมสมในเกิดมุมประชิดแล้วเราค่อยๆมาหาคุณสมบัติแล้วก็ไปผสมกับคุณสมบัติของสามเหลี่ยมที่โจทย์ชอบมาให้ โอเคไหมครับโจทย์แนวนี้ก็เหมือนกันคุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่งถ้าเราไม่รู้นะครับปัญหาเกิดทันทีเราเชื่อมโยงมันไม่ได้พอเชื่อมโยงมันไม่ได้คำตอบมันจะหาไม่เจอ ถ้างั้นไอ้คุณสมบัติที่พี่ไล่มาเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติในวงกลมเท่านั้นเองถ้างั้นคือมันยังมีคุณสมบัติอีกหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องรู้ นะครับ ถ้างั้นต้องไปทบทวนดูด้วยนะครับคุณสมบัติตัวนี้โอเคนะครับยังไงฝากไว้ดูด้วยนะครับ โอเคครับ